เวียดนามวันนี้กำลังเดินเส้นทางเดียวกับไทยเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน เข้าสู่ยุครุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ เวียดนามกำลังเดินหน้าเต็มสปีด จี ดี พี โตแซงไทย กลายเป็นจุดหมายใหม่ของบริษัทยักษ์ระดับโลก ในขณะที่เศรษฐกิจหลายประเทศชะลอตัว ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าเวียดนามในวันนี้เหมือนไทยในวันวานเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หรือราว สี่สิบ ปีก่อน ซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของไทยอย่างแท้จริง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เวียดนามกลายเป็นจุดหมายสำคัญสำหรับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ ด้วยปัจจัยสนับสนุนที่แข็งแกร่ง ได้แก่แรงงานที่มีทักษะและต้นทุนต่ำ โครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว และนโยบายรัฐที่ส่งเสริมการลงทุนอย่างจริงจัง ล่าสุด บริษัทชั้นนำของสหรัฐกว่า หกสิบ แห่ง เช่น Apple Amazon Intel Coca-Cola Nike และ Boeing ได้เข้าเยือนเวียดนาม นับเป็นหนึ่งในการมาเยือนทางธุรกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ยุคทองของไทยที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเทียบเคียง คือเศรษฐกิจไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หรือราว สี่สิบ ปีก่อน หลังข้อตกลง Plaza Accord ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ซึ่งนักลงทุนญี่ปุ่นหลั่งไหลเข้ามาไทยเป็นจำนวนมาก เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวจากประเทศกำลังพัฒนาเข้าสู่กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมใหม่ ไทยในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยสูงถึง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขับเคลื่อนด้วยการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของไทยอย่างแท้จริง ขณะที่ในปัจจุบันเวียดนามกลายเป็นผู้ส่งออกสินค้าเทคโนโลยีรายใหญ่อันดับเจ็ดของโลก และมีแนวโน้มขึ้นสู่อันดับสี่ รองจากจีน ไต้หวันและเยอรมนีภายในเวลาไม่นาน ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจหรือ ซี อี บี อาร์ ยังมองว่าเวียดนามจะรักษาการเติบโตที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค เช่น ไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ และคาดว่าเวียดนามจะแซงหน้าเพื่อนบ้านอาเซียนหลายแห่งในด้านการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบแปด หรืออีกเพียง สาม ปีข้างหน้า ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามจะแซงหน้าไทยได้สำเร็จ